โอ้สวัสดีครับพี่น้องครับ ข้างหน้าเป็นอย่างกันเนาะเสียงห้องเยี่ยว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 อยู่ ครับ พาพี่น้องเบิ่ง พาเบิ่งบรรยากาศนะ ว่าจะได้ส่งงานบ่น้อยครับ เพราะว่า ไอ้เนี้ยแน่นอนครับล้านเปอร์เซ็นต์ บัตรแข่งสามพันกว่าแล้วครับ มื้อนี้ก็หลังจากที่เจอครับผม อุปสรรคเล็กๆน้อยๆครับก็ผ่านมาได้ส่งงาน เวทีเครื่องเสียงทุกระบบนี่ทุ่มหนึ่งครับ ตอนนี้รอแต่นักดนตรี check sound เสือ แต่ เวทีไฟยังทุกระบบนั้นแล้วแต่ทุ่มหนึ่งแล้วครับ หลังจากที่ตั้งมาฮอดกับบ่ายสามโมงเนาะพี่น้องเนาะครับ อาจจะมาสามาสวยเนี่ยมันสามร้อยโลพี่น้องเอ้ย ยังไปเจอ อันนั้นปัญหาปั๊มน้ำมันไฟดับอีก ก็เลยยากเนี่ยครับ แต่ครับผ่านได้แล้วครับพี่น้อง ทันครับสามทุ่มพุ่น อันนี้ก็ทุ่มสี่สิบครับ รอนักดนตรีบึ้มบั้มขึ้นครับ บัตรร้อยสี่สิบเด้อพี่น้องเด้อหน้างาน เด็กเจ็ดสิบครับผม ครับแต่ตอนนี้ อันยะแล้วพี่น้องเลย ครับ สามสามสี่แถวละ เจ้าหน้าที่เพิ่นบอกให้ต่อแถวเดียวเด้อ มาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ว่าอยากไลฟ์สดเป็นคือหมู่ค่ะเท้เพราะท่านได้มีคนสอนครับไอ้ผมก็ยากบ่มีเวลาคือหมู่ก็ ยากคือจังพี่น้องเห็นนั่นแหละ ครับ ก็เห็นแบบนี้ก็มีแฮงใจแล้วพี่น้อง เซาเมื่อยแล้วครับที่เมื่อยมาเบิดเมื่อ ขับรถมาซื้อก็เมื่อยแล้วไหม หน้างานก็คึกคักพี่น้อง อ่าห้องเตรียมตัวก็คึกคักครับ บัตรแข็งก็มาครับ ฟ้ามาพี่น้องมันหมอง หมองนั่งหน่อยอยู่เด้ถ้าสามคนเนี่ยสามพันคนนี่ผมว่าเริ่ม เริ่มที่แย่ๆอยู่เด้ ฟ้ามาเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้ได้ข่าวแล้ว ครับ อย่าชะล่าใจครับ นี่ครับ โมเมนต์มีแต่บัตรแข็งเฮาเด้ หน้างานก็มีเด้อพี่น้อง อืม ครับ ถ้าดุนเนี่ย ถ้ามื้อใดเครื่องเล่นอยู่หน้างานก็จริงแต่เพิ่นบ่เปิดดังครับมื้อเนี่ย แล้วก็เปิดค่อยครับผม ผมก็มาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งได้จั่งซี้ เดี๋ยวว่า เอ๊ะ เดี๋ยวเฮ็ดเป็นหยังคือบ่ถ่ายให้เบิ่งซุมื้อ ถ้ามื้อตั้งอยู่ข้างหน้าพ่อเอ้ย เปิดดังกว่า ดังกว่าเครื่องหมอลำก็มี จักสิไปถ่ายจั่งใดพี่น้อง มาเด้อพี่น้องเด้อ มาเด้อ ทันอยู่ครับ ทันอยู่ ทันอยู่ครับ <laughs> เห็นแล้วก็อุ่นใจแล้วครับพี่น้อง ม่วนแท้แน่นอนครับ รับประกันได้เลย เอาคือไปถ่ายแต่หม้องประตูแท้ เข้าได้สามทางสี่ทางหมดแล้วพี่น้องจักสิไปถ่ายเหลี่ยมใดดี ทั้งพุ่นก็มาได้ไหม ทั้งพุ่นก็มาได้ ทั้งพี่ก็มาได้ จักผมสิไปถ่ายหม้องใดดี ครับ แต่รวมๆให้พี่น้องเมืองนี้ละ ถ่ายเตลิดไปหาครัวเชฟโจ้เลยก็ได้ครับ หาครัวคุณโจ้เลยก็ได้ ครับ ครับผม อ่า เวทีก็เรียบร้อยไปแล้วพี่น้อง ครับ อ่า พร้อม พร้อมจวดแล้วพี่น้อง นานมาแล้วตัว คันเสียงกระเดื่องมาแล้วมันนั่นแล้วตัว แม่น <laughs> พี่น้องเพิ่นมาเห็นตอนนั้นบ่ทันได้ตั้งฮ้าน เพิ่นมาปูสาดไว้ เพิ่นละบ่ส่วงเพิ่นว่า มันทันบ่ล่ะล่ะว่าซั่นว่า อันเพิ่นมาเห็นตอนผมไอ้วางไม้อัดได้อีกผู้หนึ่งมา มัน มันได้เล่นแท้บ่ท้าวมื้อนี้ว่าซั่น ก็ตอนผมส่งงานก็ทุ่มตรง ตอนเพิ่นท้วงน่ะประมาณห้าโมงแลงนี่แหละ ครับ งานมันมีระบบ มันมีไอ้นั่นของมันเยอะครับ พี่น้องบ่ต้องตกใจ ถ้ารถมาครบทุกคันแล้วบ่ทุกอย่างบ่มีปัญหาครับ โอ้ย นอนสบายใจเลยว่าผมมื้อเนี่ย ข้างตู้ลำโพงเป็นตานอนแซ่บแท้บ่ ครับ โอ้ อ่าพี่น้องว่าข้างในมีคนแท้บ่ ไอ้มาเบิ่งข้างในได้เพียง หน่อยลายสักไหน ครับ ครับพี่น้องกำลังทยอยครับ โอ้ยพี่น้อง ดูระบบกันเรียบร้อยไปแล้วครับ คุมกำลัง แล้วแล้วก็แยกย้ายกันพักผ่อนพี่น้อง ว้าย โอ้บ่เป็นตานอนได้มื้อเนี่ย ย้ายย้ายรถหนีได้เพียงเนี่ย โอ้ย โอ้ยเบิ่งหม่องนอนพี่น้องมื้อเนี่ย อ่าเดี๋ยวคลิปนี้จะฝากไว้เท่านี้กันครับพี่น้องครับส่งงานบอสน้อยให้พี่น้องเบิ่ง ช่วงแต่เว้นครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ